หลังจากที่ตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์ของฤดูกาล 2025-26 ได้ปิดตัวลงอย่างเป็นทางการในช่วงค่ำคืนวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมานะครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตลาดที่ตราตรึงใจแฟนสิงห์บลูอย่างเราๆที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นการเสริมทัพของเหล่าผู้เล่นจำนวนไม่น้อยนะครับ รวมถึงสิ่งที่เป็นไฮไลท์ในตลาดนี้เลยก็คือการที่พวกเขาปล่อยผู้เล่นออกจากทีมได้มากมายครับซึ่งรวมกันแล้วเนี่ยยอดทะลุกว่า 300 ล้านปอนด์นับเป็นสถิติของวงการลูกหนังเลยนะครับ ด้วยรายละเอียดที่มีไม่น้อยนะครับ วันนี้เนี่ยทางช่องปาล์ม3บาท5บาทครับจะพาทุกคนมาวิเคราะห์และสรุปตลาดซื้อขายของเชลซีในฤดูกาลนี้นะครับให้ทุกคนได้รับฟังกันในคลิปนี้ครับแต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับอย่างเครื่องดื่ม LEO ครับ LEO รวมกันมันส์กว่านะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆที่รับฟังถ้าชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือสนับสนุนด้วยการส่งเป็น Super Thanks ก็ได้นะครับ มาพูดถึงขาเข้ากันก่อนนะครับไม่ใช่ขาขาดนะครับขาขาดนี่เล่นไพ่ไม่ได้นะฮะขาเข้าเนี่ยเราจะพูดถึงในฝั่งของ ในช่วงซัมเมอร์นี้ก่อนนะครับด้วยมูลค่าในการซื้อนักเตะสูงเกือบราวๆ300 ล้านปอนด์ของเชลซีเนี่ยได้เสริมทัพนักเตะหลักๆแล้วเนี่ยถ้านับว่าจะเข้ามาช่วยเหลือทีมชุดใหญ่โดยตรงเนี่ยมีทั้งหมด8คนในส่วนแรกก็คือส่วนที่โชว์ฟอร์มให้เห็นแล้วนะครับมีไม่น้อยเลยครับที่ได้โชว์ฟอร์มตามเม็ดเงินที่จ่ายไปกับพวกเขาไม่ว่าจะเป็นเจาเปโดร กับการเซ็นสัญญาในช่วงศึกชิงแชมป์สโมสรโลกด้วยค่าตัว 54.2 ล้านปอนด์กับผลงานอันยอดเยี่ยมครับ5ประตูกับอีก2แอสซิสต์ในช่วงเวลาเพียงแค่6นัด แถมเป็นส่วนสำคัญในการพาเชลซีคว้าแชมป์โลกได้อีกด้วย ถ้าจะยกให้ใคร เรียกว่าเป็นหน้าเป็นตาของตลาดซื้อขายนักเตะครั้งนี้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นชื่อของเจ้าเปโดรนะครับซึ่งล่าสุดริโอเฟอร์ดินานด์ก็บอกว่าเป็นดีลที่คุ้มมากๆสำหรับเชลซี มาต่อกันด้วยอีกหนึ่งศูนย์หน้าอังกฤษอย่างเลียมดีแลบครับที่ย้ายมาด้วยค่าตัว 30.2 ล้านปอนด์จากอิปสวิชทาวน์ ถึงแม้ว่าจะทำไปได้1ประตูแล้วก็ล่าสุดเพิ่งบาดเจ็บไปต้องพัก 6-8 สัปดาห์แต่การเล่นร่วมกันกับทีมของเขาเนี่ย ก็ดูที่จะเป็นส่วนสำคัญในแผนของมาเรสกานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนักเตะที่ถึงแม้จะเซ็นสัญญาล่วงหน้ามาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแต่ก็นับว่าเป็นการเสริมทัพในซัมเมอร์นี้อย่างเจ้าหนูเมซินโยหรือเอสเตวาวิลเลียน ที่หลายๆคนมองว่าต้องปรับตัว แต่ถึงเวลาจริงๆแล้วไม่เลยนะครับกลายเป็นว่าเอสเตวาวิลเลียนเนี่ยที่ค่าตัวสูงถึง 28.9 ล้านปอนด์กับเด็กวัยแค่ 18 ปี ไม่มีแฟนเชลซีคนไหนมองว่าแพงเลยครับเมื่อเทียบกับอายุและฝีเท้าที่จะยืนระยะได้อย่างยาวนาน แต่นอกจากนักเตะที่ย้ายเข้ามาแล้วพร้อมใช้งานได้เลยเนี่ย ก็มีนักเตะบางคนที่อาจจะต้องให้เวลามากกว่านี้นะครับหรือว่าตัดสินใจยังแทบจะทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเจมี่ไบโนกิตเทน นะฮะในวัย 20 ปีค่าตัว 47.6 ล้านปอนด์ที่ยังดูเหมือนยังจับจังหวะอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ต้องใช้เวลาหน่อยขณะที่ดาริโอ เอซูโก้ครับกลางตัวรับค่าตัว 18.9 ล้านปอนด์ที่ถึงแม้ว่าจะทำได้ไม่เลวเลยในการลงมาเป็นตัวสำรองแต่ก็ยังดูกันในระยะยาวไปก่อนจอเรลฮาโต้ครับแบ็กซ้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมค่าตัว 37.6 ล้านปอนด์ในฐานะตัวสำรองของคูคูเรยาด้วยวัยเพียง 19 ปีเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นนักเตะคนสำคัญในแผนระยะยาวของทีมเช่นกัน และอีก 2 คนที่เพิ่งย้ายเข้ามาก็ยังตอบอะไรไม่ได้อย่างอเลฮานโดกานาโช ในช่วงท้ายๆครับด้วยค่าตัว 39.3 ล้านปอนด์และดีลสุดท้ายก็คือฟาคุนโดโบนาดอตเต้ด้วยสัญญายืมตัวจากไบรตัน ที่ 2 ล้านปอนด์ ซึ่งในขาเข้าเนี่ยมี 2 นักเตะที่เพิ่งย้ายเข้ามาแต่ก็ต้องถูกปล่อยตัวออกไปแบบยืมตัวเพื่อที่จะไปขัดเกลาพัฒนาฝีเท้าครับนั่นก็คือเคนดี้ปาเอสกองกลางดาวรุ่งจากเอกวาดอร์ครับที่ได้มีการเซ็นสัญญาล่วงหน้ามาก่อนหน้านี้ที่ค่าตัว 8.5 ล้านปอนด์และมามาดูซาครับประกันหลังเพชรเม็ดงามจากสโมสรในเครือบูโคอย่างสตาร์บุกที่ 11.9 ล้านปอนด์ก่อนที่ทั้งสองคนจะถูกปล่อยยืมตัวให้กับสตราบูก ซึ่งในภาพรวมของขาเข้าเนี่ยถึงแม้ว่าจะยังวิเคราะห์ได้แบบไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ครับ ด้วยบางดีลที่ยังต้องติดตามกันต่อแล้วมันก็ไม่กี่เกมด้วย แต่ถ้ามองถึง Impact และการเสริมที่ตรงจุดเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ถูกใจแฟนบอลแบบเต็มร้อยเพราะบางตำแหน่งอย่างเซนเตอร์แบ็กที่เจอการบาดเจ็บของเลวายโควิล หรือแม้กระทั่งการหาผู้รักษาประตูคนใหม่ เพราะว่าในฟอร์มของโรเบิร์ตซานเชสก็ยังไว้ใจไม่ได้ แต่การเสริมทัพในซัมเมอร์นี้เนี่ยถือว่าก็ไม่ได้แย่เลยนะครับและก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนขาออกเนี่ยต้องบอกว่าร่ายกันยาวครับ เพียงแค่เกริ่นมาว่าเชลซีในตลาดซัมเมอร์นี้เนี่ยขายได้รวมเกินกว่า300ล้านปอนด์ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วนะครับรวมถึงการปล่อยนักเตะที่ไม่คิดว่าจะปล่อยได้ในราคาที่สูงอีกต่างหาก โดยทั้งหมดแล้วเนี่ยเชลซีเนี่ยปล่อยนักเตะออกไปถึง16คนนะครับ ใช่ครับสูงถึง16คนจริงๆไม่ว่าจะเป็นการปล่อยโนนี่มาดูเอเก้ที่ไม่ถูกมองว่าอยู่ในแผนทำทีมอีกต่อไปด้วยค่าตัวสูงถึง 47.6 ล้านปอนด์ให้กับอาร์เซนอล นับเป็นการขายที่แพงที่สุดในตลาดรอบนี้เลยก็ว่าได้ต้องขอบคุณทีมสาขา 2 จากลอนดอนด้วยนะฮะ ไหนจะมีคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับที่ปล่อยกับมิลานด้วยค่าตัว 31.5 ล้านปอนด์ การปล่อยเจ้าฟิลิกไปอัลนาเซอร์ที่ 25.5 ล้านปอนด์รวมถึงตัวหลักอย่างคีแนนดูสบรีฮอลครับไปเอเวอร์ตันด้วยค่าตัว 24.3 ล้านปอนด์ ยังมีอีกมากมายหลายชื่อที่เราไม่ได้เอ่ยถึงครับ แต่ถ้านับการปล่อยอย่างถาวรอย่างเดียวเนี่ยมูลค่าเม็ดเงินรวมกันที่ 18.4 ล้านปอนด์ ไหนจะยังไม่นับหนึ่งในดีลการยืมตัวอย่างนิโคลัสแจ็กสันให้กับบาเยิร์นครับซึ่งมีรายงานว่าค่ายืมเนี่ยอาจจะสูงถึง 14.2 ล้านปอนด์เลยทีเดียว พร้อมกับออปชั่นในการซื้อขาด ซึ่งต้องซื้อในราคาเกือบๆ60 ล้านปอนด์ นับเป็นความสามารถของทีมเจรจาซื้อขายของเชลซีครับที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม และนอกเหนือจากตัวเลขกลมๆในการปล่อยออกที่รวมกว่า300ล้านปอนด์แถมยังไม่รวม add-on เนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้ครับนั่นก็คือในหลายๆดีลที่เชลซีปล่อยออกไปเนี่ยถึงแม้บางดีลจะไม่ได้มีค่าตัวสูงเวอร์แต่หนึ่งในปัจจัยเลยก็คือเงื่อนไขส่วนแบ่งทางการขายในอนาคตนะครับ บอร์ดบริหารเนี่ยก็ได้ใส่เงื่อนไขเหล่านี้ในแทบทุกดีลเลยของการปล่อยตัวนักเตะอายุน้อยและมีแนวโน้มที่จะโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยม เชลซีเนี่ยปล่อยคานิชุบูเมกาให้กับดอร์ทมุนด์ที่17ล้านปอนด์ไม่รวม add-on แต่มีเงื่อนไขส่วนแบ่งทางการขายในอนาคตที่สูงมากๆหลังจากพูดถึงขาออกในแง่ของการเงินแล้วเนี่ยขาออกในแง่ของการลงทุนระยะยาวก็ยังมีการปล่อยยืมนักเตะอย่างเคนดี้ปาเอสและก็มามาดูซา ที่เราได้กล่าวไปในส่วนของขาเข้าตอนปล่อยยืมแล้วนะครับ ยังมีอีก2นักเตะที่ถูกปล่อยเพื่อพัฒนาและน่าจับตามองสุดๆนั่นก็คืออารอนอัลเซมิโนเซนเตอร์แบ็กวัย20 ปีที่ถูกปล่อยกับดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมเดบิวต์ด้วยช่วยทีมเก็บคลีนชีทได้และอีกคนหนึ่งอย่างไมค์เพนเดอร์ครับผู้รักษาประตูวัย 20 ปีเจ้าของส่วนสูง 2 เมตรที่ไปยืมตัวกับสตราบูกช่วยทีมเก็บคลีนชีทไปได้2จาก4นัดที่ลงเฝ้าเสาให้กับทีมดังจากฝรั่งเศส เรียกได้ว่าการที่เราได้วิเคราะห์กันมาเนี่ยคงจะไม่ยากเลยในการให้10เต็ม10กับการปล่อยนักเตะในตลาดครั้งนี้นะครับ แต่สิ่งเดียวที่มองว่าจะเป็นจุดที่จะทำให้ดีได้เนี่ยคงจะเป็นการที่ยังไม่สามารถปล่อยนักเตะบางคนออกไปได้ซึ่งมักจะมีปัญหาในทุกๆตลาดนั่นก็คือราฮีมสเตอร์ลิงยิ่งตลาดรอบนี้เนี่ย แค่การปล่อยตัวก็ไม่สามารถทำได้แล้วนะครับและอาจจะต้องหาทางออกใหม่ในตลาดหน้าหนาวหรือเดือนมกราคมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเหมือนเจ้าตัวก็จะไม่ไปเล่นในลีกซาอุอีกต่างหาก รวมถึงชื่อของอักเซลดิซาซี่และก็ดาบิดดาโตรโฟฟาน่าที่ก็ต้องอยู่สโมสรต่อไป เมื่อเรามองภาพรวมของตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ของเชลซีเนี่ยจะเห็นได้ว่านี่คือหนึ่งในซัมเมอร์ที่เข้มข้นและเด็ดขาดที่สุดในรอบหลายปีครับ ไม่เพียงแต่การเสริมผู้เล่นที่สามารถตอบโจทย์ทั้งปัจจุบันและอนาคต แต่ยังเป็นการปล่อยตัวนักเตะที่เกินความจำเป็นออกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งในเชิงของเรื่องเม็ดเงินและการวางแผนต่อยอดในอนาคต ถือเป็นการจัดการที่สะท้อนวิสัยทัศน์ใหม่ของบอร์ดบริหารครับและสตาฟโค้ชได้อย่างชัดเจนแม้อาจจะยังมีบางตำแหน่งที่ไม่สมบูรณ์ที่เช่นเซนเตอร์แบ็ก และก็ยังมีนักเตะบางคนที่ไม่สามารถหาทางออกได้แต่โดยรวมถือว่าเป็นการเคลื่อนที่ที่ทำให้เชลซีดูพร้อมสำหรับก้าวยุคใหม่ ทั้งในสนามและนอกสนามอย่างแท้จริง เพื่อนๆมองตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้เป็นอย่างไรขาเข้าให้คะแนนเท่าไหร่ขาออกให้คะแนนเท่าไหร่ลองคอมเมนต์ บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับส่วนใครอยากสนับสนุนนะฮะสามารถส่งเป็น Super Thanks สนับสนุนได้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ